ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็น เรื่องวิธีการทดลองบ้างนะครับ อันนี้ก็มีทดลองแค่ตอนเดียวนะครับ แลบนี้ไม่ต้องเขียนกราฟนะครับ มีการแสดงการคำนวณอย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีการคำนวณหลายครั้งเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มีตอนเดียวนะครับ ก็คือทดลองหาค่า ประจุของอิเล็กตรอนนะครับ จากการทดลองของมิลลิแกนนะครับ เอาขั้นที่1นะครับ คือเปิดโปรแกรมก่อน นะครับ เปิดโปรแกรมที่ให้ไว้ในลิงก์นะครับนี่ให้ไว้เลยนะครับ พอเปิดโปรแกรมเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เขาบอกว่าบีบจุกยางนะครับ เพื่อพ่นละอองหยดน้ำมันลงมาในชุดทดลองนะครับ รอจนกระทั่งหยดน้ำมันลอยอยู่นิ่ง ทีนี้ถ้าเกิดบีบไปเสร็จปุ๊บไม่มีหยดไหนลอยอยู่นิ่งเลย ช่างมันครับ บีบใหม่ บีบใหม่นะฮะ บีบใหม่นะครับ โอเค เมื่อจนกระทั่งมีหยดน้ำมันลอยอยู่นิ่งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ไปกดคลิกนะครับ ตรงกล้องจุลทรรศน์ นะครับ บันทึกค่าศักย์ไฟฟ้าของแผ่นตัวนำนะครับ มันเขาจะบอกไว้นะครับ แล้วก็อ่านค่ารัศมีของหยดน้ำมัน จากนั้นนะครับคำนวณค่าขนาดประจุนะครับ บนหยดน้ำมันจากสมการที่9นะครับ แล้วก็บันทึกผลในตารางที่1 จากนั้นทำซ้ำอีก4ครั้ง ทำซ้ำอีก4ครั้งนะครับ แล้วดูสิครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ค่าประจุที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไง มันคงไม่เท่ากันหรอก แต่ว่ามันเป็นจำนวนเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งจริงไหมนะครับ จริงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูใน ดูตารางบันทึกผลนิดนึงนะครับ โอเค หน้าตาตารางบันทึกผลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวคุณกรอกค่านะครับ กรอกค่าความหนาแน่นของน้ำมันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นค่าแรนดอมนะครับ แต่ละคนกดทดลองแต่ละครั้งเนี่ยค่าโลจะไม่เท่ากัน นะครับ ระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะด้วยนะครับ ส่วนค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยผมกำหนดให้เท่ากันเลยแล้วกันเนาะนะครับ ให้ทุกคนใช้ค่าเดียวกันนะครับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วกัน นะครับโอเค เรามาดูซิครับว่าตอนทดลองยังไงนะครับ ทดลองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี้ยนะครับทำทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยคุณต้องแสดงการคำนวณ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สรุปผลแบบนี้แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับโอเค งั้นเรามาดูซิทดลองไงนะครับ เปิดเข้าไปในลิงก์นะครับ ก็จะเข้ามาที่แบบนี้นะครับ กด begin เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้น โอเคนะครับ หลักการนะครับ ขยายรูปหน่อยซิโอเค คุณดูนะ เดี๋ยวผมจะ ใช่โทษทีนะครับ ไม่ใช่แล้ว โอเคคืออย่างนี้ นะครับไอ้ที่บอกว่าบีบน้ำมันนะครับบีบตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับก็คือพอบีบตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีละอองน้ำมันพ่นออกมา โอเคนะพ่นออกมานะครับตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือความต่างศักย์ก็คือค่า V นั่นเองนะครับก็คือความต่างศักย์ระหว่างเพลทเนี่ย นี่ ความต่างศักย์ระหว่างเพลทนี้นะครับจากนั้นนะครับพอมีหยดน้ำมันนะครับสมมติมีหยดน้ำมันสักหยดนึงนะครับลอย อยู่นิ่งๆได้เสร็จปุ๊บนะครับให้คุณกดที่กล้องจุลทรรศน์นะครับกล้องมันจะขยายเข้าไป ส่องขนาดของหยดน้ำมันให้ว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองทำกันดูนะครับอ้าวเริ่มต้น นะครับ กด ปุ๊บนี่พ่นเข้าไป ดูซิว่ายังเหลืออะไรลอยอยู่นิ่งๆไหมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเห็นไหมสังเกตว่านะครับมันจะมีทั้งอันที่ลอยขึ้นและอันที่ลอยลงใช่ไหมอันที่ลอยขึ้นก็แสดงว่าแรงไฟฟ้ามันเยอะกว่าแสดงว่ามันมีประจุเยอะ ใช่ไหมครับ เยอะมากนะฮะอันที่ลอยลงก็แสดงว่าประจุมันน้อยมวลมันเยอะไงนะครับทีนี้เห็นไหมมีอยู่จุดมีอยู่ลูกนึงใช่ไหมมีอยู่หยดนึงใช่ไหมครับที่ลอยอยู่นิ่งๆได้เอาล่ะโอเค สมมุติตอนนี้เราอ่านก่อนณตอนนี้คุณจะเห็นนะครับว่าในการแรนดอมของเราเนี่ยเพลทของเราเนี่ย มีความต่างศักย์เท่าไหร่ครับ 14.3 โวลต์จดไว้ก่อนครับ 14.3 โวลต์นะครับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 นะครับความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะเท่ากับ 14.3 โวลต์นะครับต่อมานะครับจะมาดูรัศมีของหยดน้ำมันครับ กดที่กล้องครับกดที่กล้องครับ โอเคเห็นไหมกล้องก็จะส่องนะครับก็จะเห็นรัศมีของหยดน้ำมันนะครับโอเคอ่านได้เท่าไหร่ครับเนี่ย วิธีการอ่าน เจ้าตัวรัศมีของหยดน้ำมัน นี่ครับผม ขยายหน่อยสิเห็นไหมสเกลชัดเจนแล้วนะครับคือโดยปกติแล้วหยด ไอ้พวกหยดน้ำหยดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็น oil drop เนี่ยลักษณะหน้าตามันก็หรือ liquid drop พวกนี้นะครับหน้าตาไม่กลมหรอกนะมันเป็นทรงหยดน้ำคงพอนึกออกเนาะมันทรงหยดน้ำอ่ะจะเป็นลักษณะเนี่ยนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละไอ้แบบนี้มันหายากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประมาณว่ามันเป็นทรงกลมแล้วกัน นะครับอันอย่างนี้ไม่ต้องเนาะอย่างนี้ไม่ต้องนะครับประมาณเป็นทรงกลมแล้วกันนะครับถ้าเกิดดูตามสเกลนี้นะครับก็คือเท่าไหร่400เท่าไหร่ฮะ440ใช่ไหมค่า R นะครับหน่วยเป็นอะไรครับ scale in นาโนเมตรนาโนเมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอเราอ่านสเกลปุ๊บเราได้เท่าไหร่ครับ เราได้ 440 นาโนเมตร นาโนก็คือ 440 นาโนคือ 10 กำลังลบ 9 เมตรนั่นเอง นะครับ แสดงว่ารัศมีเท่ากับ 440 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตรอ๋อทีนี้อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ นี่อะไรเอ่ย The oil density is 900 กิโลกรัม per เมตรกำลัง 3 อันนี้คืออะไรครับ ไอ้นี้ก็คือค่าความหนาแน่นของน้ำมันนั่นเอง นะครับ อีกอันนึง Plate are 3 mm apart อันนี้คือค่าอะไรครับ อันนี้ก็คือค่าระยะห่างระหว่างแผ่น 2 แผ่นนะฮะ ไอ้แผ่นบวกกับแผ่นลบอะนะครับ3มิลลิเมตรก็คือ3คูณ10กำลังลบ3เมตรนั่นเอง นะครับอ่ะโอเค งั้นเราก็ จดค่าพวกนี้นะครับ จดค่าพวกนี้ลงในตารางนะครับ ค่า R เท่ากับ 440 นาโนเมตรใช่ไหมนะครับ ระยะห่างระหว่างแผ่นตัว D เท่าไหร่ครับ3คูณ10กำลังลบ3เมตร หรือว่า3มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าความหนาแน่นนะครับ ค่าความหนาแน่นของ น้ำมันนะครับ มีค่าเท่ากับ900คูณ10ขอโทษทีครับ900กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอีกอันที่เราทราบแล้วก็คือว่าความต่างศักย์ระหว่างเพลททั้ง2อันมีค่าเท่ากับ 14.3 โวลต์อ่ะโอเค กลับไป นะครับ บันทึกค่าครับ ค่าโลมีค่าเท่ากับ 900 คูณ ไม่มีคูณนะครับ 900 กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะก็คือ3คูณ10กำลังลบ3เมตร หรือ3มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ในครั้งแรกนี้นะครับ รัศมีของหยดน้ำมันนะครับ ให้หน่วยเป็นเมตรใช่ไหม เราได้เท่าไหร่ครับ เราได้440คูณ10กำลังลบ9เมตรนั่นเอง ทีนี้เราต้องการค่าไหนครับ คุณต้องการค่าประจุไฟฟ้าบนหยดน้ำมันคือค่านี้ใช่ไหมครับ ต้องแทนค่าตรงไหนนะครับ ทดลองครั้งที่1แทนค่าลงในสมการไหน เราใช้สมการไหนครับ ในการคำนวณหาประจุ ของหยดน้ำมันครับ ในสมการที่9ไหนกลับไปดูหน้าตาสมการที่9หน่อยครับ นี่ไงสมการที่9หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ Q นะครับมีค่าเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3คูณด้วยโล g d ส่วน v อ่ะ นะครับคุณก็แสดงวิธีทำให้ผมดูนะครับแสดงทุกครั้งเลยนะต้องแสดงทุกครั้งเลยนะครับ สมการ9หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ Q มีค่าเท่ากับอะไรเนี่ย4ส่วน3พาย r กำลัง3คูณด้วยโล g d ส่วนด้วย v แทนค่าให้ผมดูเลย4ส่วน3คือ4ส่วน3ใช่ไหมพายก็คือพายแหละนะครับ22ส่วน7หรือ 3.14 ก็ได้นะครับแต่ว่าในที่เลขคุณต้องกดเป็นค่าพายไปแล้วกันนะครับ r คือรัศมีก็คือช่องไหนครับ นี่ไง r ก็คือรัศมีใช่ไหมช่องนี้ นะครับโล g โล g d ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย v ปึ๊บได้เท่าไหร่นะครับหน่วยเป็นคูลอมป์ ได้คำตอบเสร็จปุ๊บอย่าลืมเอามาใส่ในช่องนี้ นะครับ เสร็จแล้วอันที่1นะครับต่อมาทำการทดลองซ้ำเหมือนเดิมเลยอันนี้คุณลองทดลองซ้ำนะครับ ลองกดครั้งที่2ดู เอาใหม่ฉีดใหม่ฟื้ เห็นไหมครับสิ่งที่คุณสังเกตเห็นคืออะไรเปลี่ยนครับ เห็นไหม ตอนนี้มันแรนดอมเป็น19แล้วอ่ะเราก็กดเข้ามาดูปึ้ง เห็นไหม เจ้าตัวขนาดนี่ก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่มันเหมือนเดิมคืออะไรครับ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือ นี่ ค่าโลก็ตัวเดิมไงเพราะใช้น้ำมันอันเดิมถูกต้องไหมครับ ระยะห่างระหว่างเพลทหรือตัว D ก็คือตัวเดิมเหมือนกันเพราะว่าเราฟิกไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือตัวไหนครับคือตัว V และสิ่งที่เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรครับ ก็คือตัว R นะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบ5ครั้ง อย่างที่บอกนะครับว่าในการทำบางครั้งเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่มีหยดน้ำมันสักหยดเหลืออยู่เลยก็ได้ก็ อย่างเช่นครั้งนี้เป็นต้น ใช่ไหมก็ช่างมันก็กดใหม่ นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ให้มันเหลือหยดเดียว นะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้หมดพ้นรัศมีกล้องนะนี่ นะครับแล้วก็ทดลองได้นะครับทำจนครบทั้งหมด โอ้ ผิดอันนะครับ ทำจนครบทั้งหมด5ครั้งนะครับ3 4นะครับแล้วก็5นะ ตารางนี้ก็จะ ครบถ้วนนะครับทั้งหมด5ครั้งนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ละครั้งค่า Q ไม่เท่ากันหรอกเพราะผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ประจุมันไม่ได้เกิดหรือว่ามันไม่ได้ถ่ายโอนแค่ตัวเดียวเนาะนะครับบางทีมันเป็น10เป็น100ตัวนะครับหรือบางทีอาจจะเป็น 2-3 ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะลองคำนวณดูนะครับ แต่ตอนนี้คุณรู้คำตอบอยู่จริงๆแล้วล่ะว่ายังไงคำตอบมันน่าจะเป็นจำนวนเท่าของ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำนวณให้ดีนะครับเวลาแทนค่าเนี่ยแทนค่าไอตัว 10 ยกกำลังคำนวณให้ดีนะทำให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเลขมันไปไกลเลยนะครับ โอเคพอทำเสร็จปุ๊บการทดลองนี้ก็ไม่ได้เขียนกราฟอะไรนะครับโอเค ก็สรุปผลการทดลอง นะครับอยากให้ลองสรุปเองนะครับ ผมให้เป็นแนวแล้วกันนะครับ นะครับ หลักการก็คือเรียงมานะครับเรียงมา3อันนะครับทำอะไรนะครับ การทดลองนี้นะครับ ผมเขียนให้ก่อนเลยนะครับ ทำการทดลอง เพื่อ หาค่า ประจุไฟฟ้าของอะไรครับ เราหาของอะไร ของอิเล็กตรอน โดยนะครับ ทำการทดลองนะครับ หยดน้ำมัน ของมิลลิแกนนะครับรายละเอียดไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ทำอะไรก็ทำไปแล้วเนาะนี่ทำอะไรนี่การทดลองนี้หาค่าประจุอิเล็กตรอนนะครับทำอย่างไรทำโดยการใช้วิธีการเดียวกับของมิลลิแกน นะครับสุดท้ายนะ ผลการทดลอง พบว่า จุดจุดจุดอันนี้ให้สรุปเอง พบว่าอะไร ให้คุณเขียนจริงๆเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณได้ค่า ประจุไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่นะครับ ลองสรุปเองจากตัวเนื้อหาที่ผมอธิบายให้ฟังในตอนต้นนะครับว่าเป็นยังไงว่าเอ๊ะ ค่าที่ได้เนี่ยมันได้ 1.6 ไหมแล้วถ้าไม่ได้ 1.6 ทำไมคุณถึงเรายังถึงสามารถสรุปได้ว่า ประจุไฟฟ้าเนี่ยของอิเล็กตรอนเนี่ยมันยังมีค่าเป็น 1.6 อยู่ นะครับมีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้ว ในตัวทฤษฎีนะครับลองกลับไปอ่านก่อน นะครับผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตัว simulation นะครับตัวเลขไม่น่าเพี้ยนมากเพราะถ้าเกิดใครคำนวณแล้วได้ไปไกลนะครับหลักๆเลยคือให้เช็คก่อนไอ้พวกนี้เลย เนี่ยไอ้พวกเลข10ยกกำลังติดลบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับคำนวณให้เรียบร้อยก่อนผมบอกก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งหลับหูหลับตาใส่คิดเลข วิธีการเนี่ยให้คุณตั้งตัวเลขก่อนนะครับแล้วไอ้พวกตัว10ยกกำลังเนี่ยให้คุณคิดมือให้เสร็จก่อน นะและไอ้พวกตัวเลขที่มันเป็นเนี่ย4ส่วน3หรือเป็นพายแล้วเนี่ยคุณค่อยกดเลขทีหลังแล้วค่อยเอาตัวเลขกับไอ้ตัว10กำลังเนี่ยเอามารวมกันทีหลัง นะครับจะได้ไม่พลาด นะจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคการทดลองนี้ก็สั้นๆเนาะกราฟก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับถ้าเกิดเข้าใจทำแป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะครับเพราะว่ามันทำซ้ำกัน5ครั้งโอเคนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับสำหรับการทดลองที่4ก็มีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็พบกันในการทดลองต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ